ขนส่งฮะ CSR ครับ มาแล้ว ฮะ5109ครับ
เขาถ่ายเลนกลางไปแล้ว ไปเลนกลางตรงนู้นดิถ่ายได้
เขาทิ้งสมุดไว้ทำไมอ่ะ ทิ้งหาดิเนาะ
ไม่เป็นไรไปเลย
น้ำ
โอเคโอเคครับ
ก๊าซแก๊สครับ บรรทุกแก๊สปตท
แก๊สหรือก๊าซ
แก๊ส
อ่านใหม่อ่านใหม่แก๊สหรือก๊าซ
ก๊าซ ก๊าซ ก็เขาบอกว่าแก๊สน่ะ รถแก๊ส รถก๊าซครับรถก๊าซไม่ใช่รถน้ำมัน จอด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 เห็นปะไม่เชื่อลูกว่าฟู CSR ลากเห็นปะ
เดี๋ยวอีกคันหนึ่งมาต้องฝั่งนู้นแล้ว
ทางนี้มาทางนี้แน่เต็มเต็ม แก๊สปตทบริษัท
ไม่เห็นแล้ว
ผมถ่ายหมาก่อนเฮ้ย
เราฝั่งนู้นมามองไม่เห็นแล้ว
หมา
ไม่ฝั่งนู้นมามันจะเข้าเลน3ลูกจะเห็นได้ไงเข้าเลน3ขบวนนี้ก็บัง
ก็ทำไงดีอ่ะ ก็ทำไงก็ ไปทางนี้พอรถจอดก็มุดเข้าไปแล้วก็ข้ามไปรางนู้นไง
จะข้ามไปไงเขาไม่ออกเขาจะรอรางนั้นมาก่อน
ก็มุดเข้าไปตรงนั้นไง
โอ้ยอันตรายลูกกล้ามุดเหรอ
กล้า
ฮะ
กล้าเลื่อนหรือไม่กล้าก็ตรงนี้ไงมันมีจำเห็นป่ะมันมีบันไดอยู่อ่ะ
ไหน
นั่นไงบันได
หยุดหยุดหยุด หยุด หยุดก่อนดิ คุณจะพาไปหยุด
หาทางนี่หน่อย
หยุด
ปาคิดค่ะ
หยุดกล้องก่อนหยุด
ผมแค่นี้กันนะครับเดี๋ยวผมไปดูราง